โอเคครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับนพ ทุ่นหวั่นคันโก่งครับผม วันนี้ก็จะมาตกปลาแม่น้ำน้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หลังอำเภอครับ อยู่ติดกับแม่น้ำน้อยครับ ก็ตอนนี้เขาทำเป็นเอาหินมาทำเป็นเขื่อนไว้ครับไม่ให้ดินมันสไลด์นะ แล้วก็ น้ำมันค่อนข้างลงไปครับ น้ำแดงด้วย ตอนนี้ผมเอาหน้าดินมาตีไว้ ทิ้งไว้คันหนึ่งครับแล้วก็จะมานั่งตกชิงหลิวกันครับผมนี่ครับเดี๋ยวไปดูหมายกันนะครับ นี่ครับ ผมตีหน้าดินไว้ตรงนู้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันตรง โขดดินที่มันยื่นลงไปในน้ำครับเดี๋ยวรอน้องครับนัดน้องไว้ น้องจะมาตกชิงหลิวด้วยกันครับ ก็ลองถาม เพื่อนที่มาตกแล้วเขาบอกว่าให้ตกได้ครับไม่ได้ห่วงอะไร แต่อุปสรรคเราคือฝั่งนู้นมีการตัดหญ้าครับเสียงจะค่อนข้างดังหน่อยนะครับผมไปเดี๋ยวลองไปดูกันครับผม โอเคครับก็ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะตก ชิงหลิวครับเป็นระยะใกล้ๆเพราะว่าผมลงมา เป็นเนินดินค่อนข้างเกือบครึ่งแม่น้ำแล้วครับนี่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ผมมานั่งนี่มันเป็นเหมือน โขดดินนะครับก็ จะตกเป็นระยะแค่27พอครับ จะใส่เบ็ด2ตัวครับตกเป็น balance นะครับแต่ไม่รู้ว่า น้ำไม่เอื่อยอย่างนี้จะ ไหวไหมก็เดี๋ยวลองก่อนครับถ้ามันไม่นั่นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวิธีการตกครับผม โอเคน้องมาแล้วครับ น้องนัดมาแล้ว ก็เดี๋ยว ไปตกปลาพร้อมๆกันเลยครับผม ก็จะเกี่ยวชิ้นตัวหนึ่งครับแล้วก็ ปั้นเม็ดตัวยังไม่ได้จ้าง <laughs> ไม่ได้ตั้งทุนเลยครับ มาตกไม้แรกเลยครับ ไปครับ ส่งๆไปครับ ยังไม่รู้ระดับน้ำว่าจะลึกตื้นแค่ไหน เรียบร้อยจม อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการตกครับ เหยื่อผมก็ ล้ำแล้วก็ กลิ่นหอมๆครับตกแม่น้ำครับทั่วไปใช้ได้หมดครับไม่ต้องฟิกว่าจะ เป็นเหยื่อของใครครับ โอเค เหยื่อแรกลงมาแล้วครับ พี่จะไปซื้ออยู่ข้างเนี่ยแมคโคร เท่าไหร่นะ ถ้าร้อยก็ไม่แพง ฮะ โอ้ แมคโคร790เผื่อได้ปลาเยอะไงพี่ก็เลยต้องเอาใหญ่ๆเลย790แต่มารับน้ำหนักได้300 โลนะ เผื่อได้ปลาเยอะอะ
จะชิวหรือจะเหนื่อยเนี่ย
ปลาซิวเยอะจัง
ปลาซิวเยอะจัง เจ๊ยังไม่ต้องกลางเลย
อะไร
เพราะว่าปลาซิวเยอะจัง
เนี่ยเยียบ ตกไม้ตายสนิทเลยล่ะ
แล้วทำไมไม่ตั้งเอาไม่ตาย
อย่างวะ ทอยไกลก็เดิมด้วยเนี่ย เดี๋ยวเจ้าของเขาถามว่ากี่ไหลวะ
ตอนแรกจะเอาโต๊ะเก้าอี้ธรรมดามาดังเลย
มาแล้วครับผมปลาตัวแรกครับเป็นตะเพียนขาวครับ
ฮัลโหล เออ เออ
หลังจากที่นั่งวัดปลาซิวมาสักพักครับ ปลาซิวเข้ารัวๆครับ
เออ
ใส่กระชังก่อน
ว่าไง
หมานครับ
ไม่มี
นี่ครับ ปลานิลแม่น้ำน้อยครับผม มาแล้วยังไงครับ
กด27เฉยเลยนะ
นี่ครับ ตะเพียน หรือตะภาคเรียก นี่ครับ เปลี่ยนไปตกระยะไกลครับ4-5 ปลากระมังครับ ตกระยะใกล้ๆ ปลาซิวมันเยอะครับกวน วัดไม่โดน เปลี่ยนระยะไม้แรกครับเรียบร้อยครับโดนแล้ว น้ำค่อนข้างเชี่ยวหน่อยครับ กลางๆ แต่ก็ตกเป็น balance แตะนะครับ เพราะว่าตกระยะใกล้ๆเนี่ยโห ปลาซิวลุมตลอดเลยครับวัดไม่โดน ต้องหนีออกไปกลางๆหน่อยครับ พันตะกัว เยอะมากครับ แดดเดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกเดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกตรงนี้หน้ามืดหมดนะครับ นี่ได้กำลัง วัดทุกไม้เลยแต่ไม่โดนว่ะ แล้วกินสนิทเลยนะ ตอกจมหายอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
อ่าก็บอกว่าไปอยู่
เนี่ยมันอยู่นะโอ้ย กำมังโบ้ครับผม กำมังครับ
บ้านก็ผัดกะเพราไก่เหมือนกัน
นี่ครับเพื่อน กำมังแต่เหมือน ไข่มันจะปลิ้นออกมาจะปล่อยไหมครับตอนนี้ มันจะท้อง ไม่เอา มันจะมีไข่ นะครับ กำมัง อีกหนึ่งตัว เหมือนผมตกคนเดียวครับอีกคนหนึ่งไม่เอา คะแนนความสำเร็จด้วย กำมังน้อย
ใหญ่
กำลังใหญ่อยู่น้ำลึก
ก็ยังลอย
นี่ครับกำลัง ใสสวย ลอยแล้วมันก็ไปจม น้ำมันพัดไง
คนดู
โอเคครับก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ4 โมงก็ หมดเวลาครับผม กับปลาวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นปลากระมังครับ น้องนัทก็เพิ่งตั้งทุนได้เสร็จเมื่อประมาณสัก2 โมงกว่าๆ3 โมงเลยครับ ก็ได้ตะเพียนกับ ปลาสร้อยไป2 ตัวครับ โอเคก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วครับก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามาชม คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ผมนพ ทุ่นหวั่น คันโก่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม นี่ครับปลาที่ตกได้จากแม่น้ำเมื่อกี้ครับแล้วก็จะมาปล่อยบ่อครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ เริ่มสูบน้ำเข้าท่อเข้าอะไรก็ น้ำก็จะเอ่อเข้ามาที่บ่อครับเพราะว่าที่ผมจะเป็นที่ลุ่มกับเขาหน่อยนะครับ เทียนตะเพียน นี่ครับผม ช็อตด้วยนะครับ เป็นช็อตรีบปล่อยแล้วเดี๋ยวน็อกครับเพราะง่ายท้องทุกตัวเลยครับ อันนี้ครับจำนวนที่ปลาที่ได้ครับนี่ครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากระมังครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับเดี๋ยว หงายท้องมาเยอะครับเดี๋ยวน็อก เทเลย เนี่ยบ่อก็ขุดไว้ ไม่ใหญ่มากครับ ก็กักเก็บน้ำไว้ ทำไร่ทำสวนครับ ก็จะขุดร่องไว้ปลูกต้นไม้ครับนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรลงมากมายครับก็จะปลูกแค่ ต้น พืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าได้เก็บเกี่ยวบ้างแล้วครับมะเขือพริก นี่ครับ นี่ครับ นี่ น้ำเรา เต็มบ่อแล้วครับผมนี่ ก็พยายาม ตกปลาก็เอามาปล่อยครับ แล้วก็อนาคตอาจจะเอาพันธุ์ปลามาปล่อย ไว้ครับ เพื่อทำเป็นอาหารกินในอนาคตต่อไป แต่ก็ จะแบ่งให้คนอื่นกินเปล่าไม่รู้ครับ โอเคฝากไว้นี้ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ